เรียนหนังสือ ที่นี่ที่วัดดาวคนอง แล้วท่านก็มาทำคุณประโยชน์นะครับสมัยก่อนก็เป็นกรรมการสถานศึกษาเป็นประธานมูลนิธิมูลนิธิตำแหน่งต่างๆที่เกี่ยวกับการกุศลสาธารณประโยชน์ ของวัดของโรงเรียนนั้นทำมาเรียบร้อยแล้ว ปีนี้ มาร่วมทำบุญ มากับคณะนะครับคณะ คณะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน
ก็มีท่านบัวฤดีก็ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว ส่วนท่านอื่นๆที่มาถึงช่วงนี้ก็
อ่าสวัสดี
พระอาจารย์โดย
เขา
พระอาจารย์โดยนะครับ
พอดีโยมเขาฝากมา
ท่านก็มาทุกปีนะครับมาทุกปี ปีนี้ท่านก็หล่อไปเลยนะครับปีก่อนไม่ใส่แว่นปีนี้ใส่แว่นเคยใส่แว่นแล้วก็
อ่า ฮะ อาทิตย์หน้า
ท่านก็ดูมีสง่าราศีหล่อ
วันนี้มาร่วมกับเขาก่อนพอดีโยมเขาฝากมาร่วมกฐิน
หล่อไปเลยนะครับอาจารย์โดยซึ่งก็เป็นประธานที่เป็นกำลังสำคัญนะครับ ของพระการดาวคนอง เราเชิญนะครับคนนะครับ งานกฐินถือว่าเป็นงานที่ รวมใจนะครับร่วมใจกันทอดกฐินสามัคคี เพื่อประโยชน์ ให้
กับสาธุชนต่างๆนะครับ
ครับ
สายกฐินต้นไหนที่รวบรวมเสร็จแล้วนะครับรวบรวมเสร็จแล้วก็สามารถยกขึ้นมานะครับมาตั้งรวมกันนะครับ เราจะได้เป็นกฐินสามัคคีนะครับแล้วก็ ร่วมแจ้งชื่อกับ คุณครูเนาะจะได้อนุโมทนาสาธุกับทุกๆสายทุกๆต้นด้วยนะครับตอนนี้ก็คิดว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ยังมีหลายๆต้นที่ยังรวบรวมอยู่รวบรวมแรงศรัทธาจาก
ภายในงานกฐินวัดดาวคะนองครับนะครับดู โรงทาน
สาธุชนต่างๆนะครับท่านไหนที่
ร่วมกันดู
ทานข้าวเสร็จแล้วทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็สามารถมานั่งพักผ่อนนะครับช่วงนี้เวลาเราก็
นี่ก็เป็น โรงทานนะ
ใช้เวลาที่จะได้เวลา
ที่ญาติโยมมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
เจริญพระพุทธมนต์นะครับ
นะ
ของเราได้
บรรยากาศภายในงานนะ
นะครับ นะครับไม่ได้มีก็สามารถมาร่วมกันรวมร่วมแรงก็ได้นะครับร่วมแรง
ครับดูบรรยากาศ นะครับเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆครับช่วงนี้
แล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะครับก็รวมถึงทีมงานต่างๆนะครับทีมงานที่ช่วยกัน
นะ มีโรงทาน นะครับดูเดี๋ยวเดินไปดูนู้นหรอ
นะครับ เราทุกคนเป็น
ไปเดินให้สุด
กันตรงไหนขาดตกบกพร่องทางวัดดาวคนองนั้นก็ขออภัยเนาะนะครับก็สามารถบอกกล่าวกันได้ก็ถือว่าเป็นเป็นวัดของเราแล้วกันนะครับวัดของเรานะครับ
นะครับดูบรรยากาศครับ นะครับชมบรรยากาศภายในงานก่อนครับ
มีความประสงค์จะช่วยกันส่งไหนๆได้ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยนะวัดหลวงพ่อของเราก็ เป็นพระที่เขาเรียกว่าเป็นสุปฏิปันโนนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับสาธุทุกท่านเลยครับเรียนเชิญครับ
ก็ถ่ายบรรยากาศภายในโรงทาน
สำหรับอาหารนะครับอาหารเดินทางขวามือนะครับที่โรงแรมมาทางโรง ทางต่างๆนะครับที่นำมาก็สามารถนำไปทางขวามือนะครับจะมี โต๊ะสำหรับวางอาหารเพื่อถวายแด่พระสงฆ์นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่
ได้ได้อะไรเนี่ย
ท่านที่ นำอาหาร มาร่วมถวายพระ ก็ขอเชิญได้นะครับ ทางด้านขวามือของท่านนะครับมีเจ้าหน้าที่ ได้ จัดเตรียม จานชามไว้ไว้พร้อมนะครับ
นะ
ก็ขอ
ไง อ่า
เรียนเชิญขอเชิญ นะครับ
ครับท่านไหนที่ต้องการมาร่วมทำบุญแล้วก็ จะมาถ่ายรูปร่วมกับท่านหลวงพ่อของเราก็เชิญได้นะครับตอนนี้เรามีช่างภาพจากโรงเรียนวัดดาวคนองเนาะคุณครูมารวยแล้วก็ทางทีมงานของของวัดก็จะมีช่างภาพอีกรูปหนึ่งนะครับก็สามารถจะนะครับถ่ายรูปหรือว่าสมัยนี้ก็พวกเราก็มี
เดินชมบรรยากาศนะ
เริ่มมีกล้องส่วนตัวนะครับ ให้โทรศัพท์มาร่วมกันนะครับแล้วมาถ่ายรูปร่วมกับท่านหลวงพ่อ
มาร่วมกันทำบุญนะครับกฐินมีความก้าวหน้าในชีวิต
กดไลค์ยัง
ยังเลย
ทางใจก็ขอให้มีความสวยงาม
ได้ได้ครับ
ทุกเราจะมีปีละครั้งนะครับ มาทำบุญบุญกฐินเนี่ยนะครับ
เดินเลาะดูก่อนครับ
ก็จะทำให้ ผู้ที่ได้ร่วมทำบุญในกองกฐินนะครับเป็นคนที่มีจิตใจดี หน้าตาสวยหล่อจิตใจงดงาม จิตใจผ่องใส นะครับเป็นท่านที่ จะประสบความสำเร็จใน กิจการ ของตนแล้วก็ จะทำให้จิตใจนั้น
ไงได้อะไรเนี่ย โอ้โห เออนะ ไม่เป็นไร นะครับเดินมาชมบรรยากาศภายในงานวัดดาวคนอง เออ นี่บรรยากาศญาติโยมที่มาร่วมทำบุญโยมมาร่วมทำบุญกัน นะฮะบรรยากาศ
ก็ได้ที่ พระสงฆ์ที่มา ทำของกฐินแล้วนะครับ ในตอนนี้
นี่ครับก็บรรยากาศโรงทาน
ที่ญาติโยมก็ ทยอยทยอยขึ้นไปถวายแล้วนะครับ เตรียมถุงสังฆทานนะครับใส่ผ้าต้นกฐินต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงทางแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมามาถึงทางแล้ว
อ้าว อะไรร้านนี้หมดแล้วเหรอเนี่ย ฮะ
นะครับ
โอ้โหมาไม่ทันเลยเนี่ย
เขาบอกหนึ่งวัดแต่มาว่า
เออขายดี
ทำอะไรความเชื่อ
อ้าวส่งไปให้แกแล้วยังไม่ส่งเลยเหรอ
ให้ ขอ
ก็ส่งแต่หลายวันแล้วแสดงว่าแกยังไม่ได้ส่งไปให้เหรอ อ๋อเดี๋ยวบอกแกให้
นะครับขอให้ท่านมีความตั้งใจ
ไปเดินดูบรรยากาศก่อน
ใจจิตใจดี นะครับ
ใช่ ไม่เห็น ไม่ใช่อยู่นู่นเหรอ
อารมณ์ไม่ต้องไปนะครับ
อยู่ตรงหอคังหรือเปล่า เห็นไอ้โต้งไอ้อะไรอยู่แถวๆนู้นน่ะ
ทำให้จิตใจดีตั้งความผ่องใส มีบุญมีศีลมีสมาธิก็ทำบุญได้ง่ายทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไม่มีปัญหาและอุปสรรค ในการทำกิจการงานต่างๆนะครับ
ระวังรถระวังรถข้างหลังระวังรถ อ่า
จากนี้ก็มาทางพระอาจารย์ ก็ตามมาด้วยนะครับตามมาด้วย โยมก็พระอาจารย์นะครับ
เนี่ย อันนี้ของไหนเนี่ย ฮะ ของไหน ไม่รู้เหมือนกันฟองไอ้ เขาถอยเขาถอยมาไม่รู้เขาจะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะให้ ทางครูอาจารย์ได้
ไม่รู้ใช่ว่ารู้รู้แล้วเขาจะออกเห็นเขามาเมื่อกี้เนี่ย
สวดมา เดี๋ยวก่อนพระเนาะ
นะ
เจ้าภาพกฐินมีอะไรบ้างเอ่ย
ไปหาอะไรทาน <laughs>
มีไทยบ้างอะไรบ้าง ก็เลยพระอาจารย์
มี สายต่างๆทุกคนนะครับตอนนี้สายเจริญนครหกสิบห้านะครับคุณเทวีตอนนี้ต้นกฐินก็มาถึงแล้วนะครับสายรัฐที่หรือน้องอ้อนะครับก็ มาถึงแล้วเช่นกันนะครับก็เหลือหลายๆสายไม่เป็นสายเจริญนครเจ็ดสิบแปด หรือว่าสายคุณตาข้าวมันไก่เนาะตอนนี้ก็ที่ว่ายังทยอยมาเรื่อยๆครับสายไหนที่มาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับนำต้นกฐินนะครับมา มาครับมาแยกมารวบรวม
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศ
กันที่กองกฐินของเรานะครับเพื่อจะนะครับรวบรวมจตุปัจจัยพยานทาง
ทั่วไป
ก็ยัง โอ้แข็งแรง
เออเออ
วัดดาวคะนอง
นะครับนี่ข้าวโพด
ดาวคะนองดาวคะนองมาแล้วเป็นวงกทม
ข้าวโพดทอดนะ อ่านี่ข้าวโพดอบกรอบ
ตอนนี้ก็ มาโดย
อ่า
รักษาการผู้อำนวยการนะครับคุณครู
ลงรูปตามงนนี่แหละ
รักษาการคนที่หนึ่งคุณครูสุภารัตน์คนที่สองคุณครูการทอง
อ่าดูดูข้าวโพดก่อนอ่า วิธีการทำ
คนที่สามคุณครูวรวรันรักษการคนที่สี่พระครู
อืม
พัชริยะ
แป๊บหนึ่งฮะ
วัดชัยนาท
ก็สามารถมาที่
นี่ก็บรรยากาศนะบรรยากาศญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ
ศาลา อเนกประสงค์ของเรานะครับ
นะครับกฐินสามัคคีวัดดาวคนอง
มา ก็จะมาร่วมกับนั่งรถนะครับ
นะครับ
ครับ
นี่ก็ดูบรรยากาศนะ
รถเองก็ได้นะครับ
โรงทาน
ขออนุญาตเชิญชวนครับ รถที่ไปจอด ตรงทางเข้าออกนะครับ รถที่ไปจอดตรงตรงทางเข้าออกใจนิดนึงนะครับ การจอดรถ
เออ
ท่านที่ จอดรถตรงทางเข้าออกเลย
น้ำมันก็พอดีเลยนะแห้งพอดีใช่ไหม
ก็ ขณะนี้นะครับรถที่จะเข้า
โอ้ นี่ครับขั้นตอนทำ
ก็เข้าไม่ได้ รถที่จะออก
นะครับ
ก็ยังออกไม่ได้
นี่ก็
เพราะฉะนั้นรบกวนท่านไปขยับนิดนึงนะครับ สำหรับที่จอดรถมีเยอะนะครับจะไปจอดในดาวคะนอง
ครับ ไปละ
ก็ได้นะครับ หรือท่านจะไป โรงเรียนมัธยม ก็ได้นะครับได้หมดนะครับแต่ตรงทางตรงทางเข้าออกก็รบกวนท่านช่วย
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ขยับนะครับ เพราะว่า รถที่มาใหม่ ก็จะเข้าไม่ได้ รถที่จะออก ก็ออกไม่ได้
บรรยากาศ
ก็ท่านช่วยรถขยับด้วยนะครับที่จอดมีหลายที่นะครับ ท
สามารถี่
โรงเรียนวัดดาวคะนองว่างนะครับ
สามารถมาแจ้งนะครับเลขทะเบียนรถได้นะครับ ก็จะเป็นที่จอดตามที่คุณครูได้แจ้งไปนะครับนะครับทั้งทั้งทางทางโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนหรือจะเป็นทางความร่วมมือที่ดีงามของชุมชนของเราครับ
นะครับ คลิปนี้ก็
ขอบคุณครับก็ประชาสัมพันธ์มอเตอร์ไซค์นะครับจะสะดวกนะครับวันท่านที่
ฝากไว้แค่นี้ครับ
นำ